สวัสดีครับผมดีเจโอมเพชรบูรณ์ครับวันนี้เราชื่อว่าหมู่บ้านหมากแข้งและก็กกกระบากนะครับแล้วก็อยู่ในบริเวณหุบเขานะฮะจะมีการทำนาแล้วก็มีการทำเกษตรที่สวยงามมากๆเลยนาขั้นบันไดนะครับแล้วก็ อยู่ใจกลางหุบเขานะครับมองด้านนอกนี่คือเหมือนไม่มีอะไรพอเข้ามานี่เป็นหมู่บ้านใหญ่มากแล้วก็ผสมผสานด้วยเกษตรนะครับที่เขียวชุ่มแล้วก็การทำนาขั้นบันไดนะครับโดยการดึงน้ำจากลำธารนะครับเพื่อจะมาใส่นาตรงนี้เดี๋ยวผมรีวิวให้ดูนะครับ
จะขอได้ไหมให้ฉันเข้าไปในใจเธอ สักวันหนึ่ง ฉันยอม ให้เธอระบายทุกๆสิ่ง ที่เธอ ฉันฉันขอ แค่เต้นรำกับฉันในยามราตรีก็พอ เราจะบอกรักกันในทุกๆคืนผ่านบทเพลง ที่ร้อย
ครับผมตอนแรกเนี่ยเรากะจะถึงแล้วนะครับแต่โอมไปไม่ถึงจริงด้วยสภาพ ฝนก็ตกด้วยนะฮะแล้วก็ล้อก็ติดโคลนเพราะว่าเป็นล้อ สลับขับทางดำธรรมดานะครับเราไม่ได้วิบากดูจากพื้นผิวถนนนะฮะเป็นดินลูกรังแล้วชาวบ้านหรือว่าเจ้าหน้าที่อาจจะปรับนะครับปรับที่ดินโดยการเอารถเกตเนี่ยหรือรถไถเนี่ยมาดันให้เรียบนะครับแต่พอฝนตกลงมาแล้วนะฮะสภาพอย่างที่เห็นครับผมไปไม่ได้จริงแต่ผมเห็นพี่ๆชาวบ้านแถวนี้เนี่ยก็คือเหมือนเชี่ยวชาญนะฮะเขาแบบไปแบบง่ายๆเลยผมไปนิดเดียวนะฮะจะถึงวัดป่าภูทับเบิกอยู่แล้วตอนนี้เราอยู่ด้านหลังของเขานะครับที่เป็นเชื่อมรอยต่อระหว่างจังหวัดเลยนะฮะแล้วก็จังหวัดเพชรบูรณ์ก็คือว่าเราทำภารกิจไม่สำเร็จนะครับเดี๋ยวเรามารอบใหม่นะฮะ
Dance with me. เธอบอกว่าเธอต้องการทุกๆสิ่ง
จริงๆแล้วเนี่ยของผมเนี่ยเกือบจะถึงครึ่งทางแล้วนะฮะท่านผู้ชมเห็นปลายเจดีย์ไหมครับตรงนั้นคือวัดป่าภูทับเบิกนะครับคือโอมอีกนิดเดียวนะโอมจะไปถึงแล้วแต่ปรากฏว่าด้วยสภาพถนนนะครับเราไม่ใช่คนในพื้นที่เพราะว่าส่วนมากเนี่ยพี่ๆเขาจะใช้ล้อวิบากกันนะครับซึ่งผมเนี่ยก็ใช้ล้อธรรมดานะครับไม่สามารถที่ไปได้ดินโคลนติดมากเลยฮะคืออีกนิดเดียวฮะจะถึงแล้ว
ที่ฉันฉันขอแค่เพียง แค่เต้นรำกับฉันในยามราตรีก็พอ เราจะ
แล้วก็อีกจุดหนึ่งเป็นจุดสนใจเป็นสัญลักษณ์ของบ้านหมากแข้งนะครับก็จะมีมีแก้วมังกรนะครับ มีพระพุทธรูปนะครับ ท่ามกลางสวนไร่นาต่างๆนะครับก็จะมีพระพุทธรูปเป็นจุดๆๆไว้นะครับ
แค่เต้นรำกับฉันในยามราตรีก็พ เราจะบอกรักกันในทุกๆคืนผ่านหมู่ดาว ที่ร้อยเรียงลงมาจากใจของฉัน Just dance with me, baby, dance with me. I just wanna dance with you. Oh baby, won't you dance with me? Just dance with me. Oh baby, dance with me. I just wanna dance with you. Oh baby, won't you dance with me?